สวัสดีครับ วันนี้จะมาแต่งกิ่งทุเรียน ต้นเล็กนะครับ โซนนี้ก็อายุประมาณ2ขวบนะครับ2ปี หน่อยๆวันนี้จะมาบอกวิธีการแต่งกิ่ง ทำยังไงให้ทุเรียนโตไวนะครับ การแต่งกิ่ง บ่อยๆใส่ปุ๋ยบ่อยๆใส่น้อยๆจะทำให้ทุเรียนโตไวนะครับ ชุดนี้ของผม2ปีกว่าๆนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าทำยังไง นี่นะครับ เมื่อเข้ามาที่ต้นทุเรียนก็จะเห็นว่ามีกิ่งแขนง กิ่งแท้กิ่งเทียม มากมายนะครับ ซึ่งเราต้องเอาออกนะครับถ้าไม่เอาออกมันก็จะกินปุ๋ยเราไม่โตง่ายนะครับ นี่นะครับ แขนง ที่ขึ้นตามกิ่งนี้เอาออกให้หมดเลยนะครับไม่ต้องเอาไว้ นะครับ กิ่งนี้มันห้อยลงล่างนะครับ ไม่มีประโยชน์นะครับ เราเอาไว้แต่กิ่งที่มันชูขึ้นบนนะครับ เพราะว่ากิ่งที่จะออกลูกอนาคตจะเป็นกิ่งที่ ชูขึ้นบนนะครับกิ่งที่ ห้อยลงข้างล่างนี่ มันจะไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ นี่นะครับเมื่อเราดูกิ่งนะครับ ลักษณะกิ่งแท้นะครับกิ่งแท้คือจะมีเบ้ารับ นี่อันนี้เป็นกิ่งเทียมนะครับกิ่งเทียมนี่คือมันจะ โผล่ออกมา มีเหมือนกับหลุมรอบๆนะครับอันนี้เราต้องเอาออกนะครับ เอาไว้ไป ไม่กี่ปีมันก็จะ ทิ้งกิ่งไปเองนะครับกินปุ๋ยเราเปล่าๆดูลักษณะนะครับลักษณะกิ่งแท้คือจะ ขึ้นมาจากลำต้นมีเบ้ารับเหมือนกับจะมีเบ้ารับนะครับส่วนกิ่งเทียมนี่ มันจะโผล่ออกมาจาก มันจะเหมือนกับหลุมนะครับ เราต้องเอาออกนะครับ เวลา แต่งกิ่งทุเรียนก็อย่าตัดชิดกับลำต้นนะครับให้เหลือออกมาสักหน่อย บางทีเชื้อโรคเชื้อรา มันจะลามเข้าไปนะครับ พอหลังจากเราตัดแล้วนะครับเราต้องเอาปูนแดงหรือยาเชื้อรามาทานะครับบริเวณแผล นะครับ แต่งไปเรื่อยๆนะครับ กิ่งนี้ก็เอาออกนะครับ มันห้อยลงข้างล่าง นี่ครับกิ่งที่ห้อยลงข้างล่างแบบนี้นะครับไม่ต้องเอาไว้นะครับเอาออกได้เลย โอเคครับ คีบ ให้หมดนะครับไอตัวนี้ ดูดกินพลังงานกินปุ๋ยที่เราใส่เข้าไปนะครับ ให้ปุ๋ยที่เราใส่เข้าไปมัน ไปบำรุงต้นให้มากที่สุดนะครับ นี่ครับพวกนี้ ออกให้หมดนะครับ ทำคนเดียวถ่ายคนเดียวนะครับลำบากนี่ครับเหมือนกิ่งนี้ ดูลักษณะกิ่งนี้นะครับมันซ้อนกัน2กิ่งนะครับกิ่งนี้คือกิ่งแท้ ส่วนกิ่งนี้คือกิ่งเทียมนะครับ ไม่ต้องเอาไว้นะครับเอาออกเลยนะครับที่ซ้อนกันแบบนี้ เคียวนี่ครับ คมนะครับเคียวนี้นะครับซื้อมาใช้ได้ติดสวนได้นะครับ มีประโยชน์มาก เดี๋ยวขอเวลาทำแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะให้ดูตอนเสร็จนะครับ นี่ครับเมื่อเราแต่งขึ้นมาเรื่อยๆเจอกิ่งแบบพวกนี้นะครับ เราไม่ต้องเอาไว้นะครับเอาออกไปเลย นะครับ นี่อีกกิ่งหนึ่งนะครับมันอยู่ใกล้กันกับกิ่งหลัก ไม่เอาออกเดี๋ยวมันก็จะหลุดไปเองนะครับกิ่งแบบนี้แต่ว่ากว่ามันจะหลุดนี่มันจะกินปุ๋ยเราไปเยอะนะครับ กว่าจะโต นี่นะครับ กิ่งนี้คือกิ่งหลักนะครับ ไอ้นี่คือกิ่งเทียมนะครับ มันอยู่ซ้อนกันนะครับ มันจะลำบากเวลาเป็นลูกออกลูกนะครับ มันจะชนกับกิ่งนะครับเราเอากิ่งนี้ออกนะครับ กิ่งนี้ก็ไม่ควรเอาไว้นะครับ เพราะว่ามันไม่สมบูรณ์แล้วก็มัน ไม่ใช่กิ่งแท้เอาออกเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตอนเสร็จนะครับ ต้นนี้ถือว่าเสร็จแล้วนะครับเมื่อเสร็จแล้วมันก็จะ อยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องเอาไว้เยอะนะครับต้นหนึ่ง ไม่ควรจะเกิน20กิ่งนะครับ นี่นะครับกิ่งที่เอาออกนะครับ อันนี้1กิ่งนะครับอันนี้1กิ่ง พวกนี้คือเอาไว้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับกินปุ๋ยเปล่าๆมาแต่งเสร็จแล้วนะครับพยายาม ใบหรือกิ่งที่เราแต่งลงมานี่เรา ให้ออกห่างจากโคนสักหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นที่สะสมของ เชื้อโรคเชื้อรานะครับ สาเหตุของโรครากเน่าโคนเน่านะครับ เอาออก จากรอบๆโคนนะครับแต่ไม่ต้องเอาไปไกลนะครับให้มันกองอยู่ บริเวณใต้โคนนี่นะครับ มันจะได้เป็นปุ๋ยต่อไปนะครับ ไม่ต้องเอาไปทิ้งไกลนะครับกองอยู่แถวนี้ <coughs> โอเคครับความรู้ดีๆนะครับเอาไปใช้กันได้การแต่งกิ่ง บ่อยๆ แต่งกิ่งให้ถูกวิธีจะทำให้ทุเรียนโตไวนะครับ ขอบคุณครับ